กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเยลนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน Studio ไม่ใช่นะครับเราอยู่ในเกม Arena Breakout นะครับ หรือ Arena Break แตกของเราเนี่ยเกมหมาๆที่เรารักนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมมีพื้นหลังใหม่มาด้วยนะครับเย็ดโก้โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับผมแม่งหิมะไวเปอร์อยู่ข้างหลังหรือเปล่าวะเนี่ย และที่พิเศษก็คือมันกดตรงนี้ได้นะครับเว้ย ว่างๆก็กดเล่นกันเลย ทำไปทำไมวะ โอเคครับ วันนี้เห็นผมเซตเซตแบบนี้ ไม่คุ้นตากันละสิ ทำไมมันเซตแบบแปลกๆนะปกติมันต้องหมวกหนูไม่ใช่เหรอวะ นะครับ อันนี้ผมเพิ่งไปยิงมาได้มานะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นปืนอันนี้อันหนึ่งกันนะครับ ที่โคตรสุดยอดโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรโหดโคตรมหาภัยพิบัติระดับร้ายแรงนะครับไอ้ย่านั่นก็คือ โมซินกล้วยกันนั่นเองนะครับโมซินกล้วยอันนี้ผมจัดเซตไปเลยนี่ โคตรยอดโคตรอันตรายโคตรตึง ประกอบแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นคูเอิลเท่านั้นนะครับเซตประหยัดนะครับ ไปกับปืนโกนนี่คอมโบคอมจอย อ่าสำหรับโค้ดนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับโค้ดปืนนี้เนาะเอาไปเล่นตามกันได้นะผมสำหรับสายดงสายดักนะครับ นะวิ่งบวกก็เล่นกันไปนะครับฝีมือถึงก็เอาเลย และแน่นอนครับมันอยู่ในกระเป๋าผมแล้วเรียบร้อยนะไม่ให้ไม่อยู่ในกระเป๋ามันเหน็บข้างกระเป๋าผมแล้วเรียบร้อยนะปืนกล้วยของเราเนี่ย กล้วยแขก มา เอาเซตนี้ไปลงกันเลยลงแปดหมื่นนะวันนี้ เราจะไปคนเดียวนะไม่มีเพื่อนมีฝูงเนาะ ขออย่างเดียวให้มันเกิดใกล้จุดที่เราจะดักครับว่าเรามีจุดดักในใจอยู่แล้วนะครับ นะ ไปแบบนี้ไม่นานอาจจะร่วงได้นะ นะกูดูทรงแล้วนะ ผมให้ไม่ถึงห้านาทีผมน่าจะร่วงนะครับ ไปเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็สามร้อยกว่าซับแล้วนะครับยีด อีกนิดเดียวก็นิดเดียวเชี่ยอะไรยังเยอะครับ <laughs> พูดปลอบใจตัวเองนะครับอีกนิดเดียวก็ถึง หนึ่งพัน แล้วนะครับ สุดยอดครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ยอดครับ เฮ้ยมันหาห้องนานจังวะไปเล่นไหนกันหมดเนี่ย เลยมาแล้วมาแล้วแปดหมื่น เกิดไหนนอนี่ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยไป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  กินแก้ปวดก่อนครับอุ้ยเอาแก้ปวดใหญ่ดี ที่ดีที่ดีนะครับที่ดีผมจะไปดักเลย แต่ระวังนะครับอาจจะมีข้างหน้านะครับ ก็ต้อง เช็คกันดีๆนะครับ มีหรือเปล่า ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโยกซ้ายขวา มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน เฮ้ยอย่ารีบดี นี่นะครับบ้านนี้เลยนะครับ คนไม่ค่อยเช็คกันเจอผม แต่เรามานอนติ่มอยู่ตรงนี้กันนะครับ สำหรับสาย sniper เนาะ airdrop กำลังมาเฮ้ย วันสีทอง airdrop เชี่ยอะไรวะน่ะเฮ้ย เอาดี อ๋ออันนี้เป็น airdrop event นะครับ ผมนึกว่าแบบเหมือนน็อตริดอะไรเงี้ย ว้ายขออนุญาตหนึ่งร้อยขออนุญาตหนึ่งร้อย เฮ้ยใครจะเป็นเหยื่อกูเนาะเนี่ย หรือกูจะเป็นเหยื่อไง แต่ว่าเราน่าจะเป็นเหยื่อนะครับทุกคน พร้อมไหมพร้อมไหมลูก เอส เอ็น บี พร้อมวิ่งพร้อมวิ่ง ลั่นทุ่งสยุงผักบุ้งไฟแดง
A few moments later.
ไปทุกคน airdrop มาตกที่เรา เฮ้ย เนี่ย และ airdrop แม่งเต็ม map เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว airdrop มาตกกู ขนมไปกินรอเชียวนะแบบ <laughs> ยีแล้วมันสบายจังวะไอ้หนูเนี่ยมันมันร้อนกินขนมเลย มันจะแซ่บกันไปแล้วเนี่ยนี่ ขออนุญาตเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเลยมา เว้ยบิสกิตครับผมกรุบกรับ ตามด้วยน้ำส้มนะครับ น้ำส้มใส่น้ำผึ้งด้วยเนี่ยห้าบาทอร่อยจัด ดุดจบจ้าบ ชื่นใจสบายเฉียบ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับร่วมใจกันเงียบกริบนะครับหนูร้อยพันเรือนนะครับ เต็มอ่ะ วิ่งจิตจ้าจิตจ้าอยู่กลางทุ่งอ่ะสุดยอดจัด อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอ อาร์ นะครับผม เปลี่ยนหูฟังกันเลย มีความอึดโอ้ดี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 ยาแดงถาวร เขาบอกว่าไอ้ airdrop ที่เป็นกล่องแบบตั้งเนี่ยของดีนะครับ ต้องรอดูว่ามันดีจริงเปล่า โอเคครับโคตรเกลือ ทำไมมันเงียบแปลกๆวะ หัวแตกปัง โอเคครับ อุ้ย เอาได้ของของดีเลย ลูกปั้นออกนะครับ เดี๋ยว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 เราได้มาแล้วเราได้มาแล้วนี่รูปปั้นคนเหมือง อย่าดอคนหล่อคนเท่ ไหน รูปปั้นที่แกะสลักอย่างประณีตโดยช่างฝีมือ จากเมืองโอโทนอสเฮ้ย โอโนทอส รูปปั้นนี้คือ เอ้ยรูปปั้นนี้ถือจอบทองคำไว้ในมือขวา แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความปรารถนาของ ประติมากรที่ต้องการความร่ำรวยนั่นเองครับเฮ้ย เข้ากับเราเลยนะว่าหนูก็ต้องการความร่ำรวยนะ แต่เมื่อกี้แม่งภาษาไทยภาษาไทยเกียรติหนึ่งอ่ะสุดยอดเจ้งภาษาแม่เออได้เจ้งมา เรามาวางโชว์กันเลยดีกว่าทุกคน ไหนไหนไหนมาดูดิ เฉียดูกูเท่นะครับ ไป แสดงเลยตรงไหนดีนี่ข้างล่างทีวีแม่งเลยแล้วกันเฮ้ยข้างล่างทีวีที่อะไร ข้างล่างซีดีนะครับเย้โคตรหล่อโคตรเท่ ซีดีตั้งตระหง่านนะครับ งูร้ายงูร้าย มีงูไล่ด้วยโคตรเท่ โอเคครับหลังจากเราออกมาเมื่อกี้เนาะ ของเริ่มล่ำขออนุญาตเคลียร์แป๊บ โอเคครับผมนะหลังจากเคลียร์คลังเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ลงโจ้งนะครับพร้อมล่าอีกตาหนึ่ง นะครับผมตานี้เป็นตาที่สองนะครับผมเดี๋ยวจบตานี้ก็ตัดจบคลิปนะ <laughs> ได้ไม่ได้ก็ช่างแม่งนะเพราะว่ามันเวลามันจะเกินเนาะคลิปมันจะนานเกินแล้วแบบ ดูไม่สนุกครับอาจจะทำเป็น part สอง part สามนะครับสำหรับการเล่นโมซินกรงโมซินกล้วยในการดัก ยิงหัวชาวบ้านเขานะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ มาแล้วเว้ย หนูเยอรมัน เว้ยเกิดบ้านเลยจังหวะนี้เราเข้าไปเล่นบ้านพักได้ป่าวะ ดักยิงคนชิวๆหวานเจี๊ยบ เอาเกิดมา airdrop หล่นเลยอะไรวะ มีคนมา มีคนมา กูตาย เป็นไงล่ะตาสุดท้าย แตกอย่างไวเอาใหม่ดิ พี่เอ้ย อู้ อย่างเซ็งอะครับอืมแม่งวิ่งมาอย่างไวเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ มาครับขออนุญาตเซตใหญ่เซตลืมเซตล่ำออกล่านะครับก็ไม่ได้ใหญ่ที่อะไรมากนะครับหมวกห้า หมวกห้ากำกำนะครับยี่สิบแปดเองนะครับผมหมวกห้าไม่รู้จะกันได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเค เราไปดูกันเลยนะครับตาสุดท้ายของจริงนะครับไม่รู้จะตายไวหรือเปล่าถ้าตายไวก็ตัดจบแม่งเลยนะครับอืมมา ออกล่านะครับอย่าโดวันนี้เราได้ยิงหัวใครไหมนี่เฮ้ยโมซินกล้วยกูนี่ ยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเลย เฮ้ย เว้ยเจอแล้วเจอแล้วสุสานสุสานสุสาน ควยกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไปเอาไอ้ดอกข้างหลังก่อนนะ ฟาร์มชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ โย่ท่อนเหล็ก ไอ้เหี้ยรอบเมื่อกี้ไม่น่าซูมเลยทุกคน แม่งซูมแล้วแม่งแบบเฮ้ยกูตื่นมืด ซูมแล้วมันแบบ หันเป้ายากอะน่าจะแบบ no scope ใส่แม่งเลยน่าจะตายหนึ่งชัวร์ ลุ้นกุญแจร้านแบบ เว้ย เอากูเก็บมาทำไมเนี่ยปั๊มนี่ เอออยู่นี่ก่อนสักสักสักชั่วครู่นะครับ ใครมาวะนะ โอ้เราเปิด safe เลยแล้วกันนะครับ ยิงกันอีกแล้วบ้านกลาง ได้เลยเนาะขอตึงๆเฮ้ย แบบจังหวะเผลออะมีปะแบบว่าเผลอๆอยู่อะซีดีแบบพึ่มมาเนี่ย หัวใจวายตายอะไรเงี้ยมีปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าไปล้อมันอย่าไปล้อมันมันจะเอาเรื่องนะเนี่ยเฮียเนี่ย เซฟโคตรเกลือนะครับและมี airdrop มาตกใกล้เราด้วยนะครับเป็น airdrop event นะครับแล้วเผื่อลุ้นจีบงจีบีหกหมื่นเนาะ เออกล่องกล่องกล่องเพชรในตมไอ้กล่องเฮียเนี่ยทำผมจึงหลายรอบแล้ว ไม่ใช่อะไรนะครับเกลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องอะไรมาน่ะ เอาดี เฮ้ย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 โคตรเค็ม ตายหนึ่งนะครับ เชือกตึง
Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
ตาย
All the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had.
เชิงผมก็สุดอยู่นี่มาใส่สุดไม่มีไม่มีอยู่ไม่มีหยุดอะไรผมพูดพูดที่อะไรเนี่ยกูพูดอะไรหนักแล้วปีโป้ลิโอฟันโอเราเอาปืนนี้มาเล่นเลยกันนะครับบักขำนี่มีอะไรวะทำไมวิ่งมาไวจังวะมึงจะออกวะเนี่ย ส่วน บี เอส ซะด้วย อุ้ยแม่งศูนย์ บี เอส โคตรเยอะ จ่อห้าปะถ้าจำไม่ผิดเจ็ดดู ปะออกเลยดีกว่า หรือเราจะบู บูไหม จัดไปสองตัวแล้วนี่ ชิวๆไปครับเลย เปิดไปแล้วครับแล้วเราไปสองศูนย์หนึ่งนะ เผื่อโอ้ไม่เผื่อแล้วนี่อย่างนี้นี่ เข้าไปเรื่อยๆแหละ มึงมา มึงก็มาสิ ฮึบฮึบฮึบ อ้าวมีกล่องไม่เปิดหมัดยับ อะไรเนาะอะไรเนาะของดีๆหน่อยเด้อ อะไรวะเนี่ย วายแพงอยู่ ทิ้งไปก้อนที่อะไรไม่รู้นะ เอ้ยเอาชิวๆเว้ยปืนกล้วยเอ้ย ใครมานอนชิวอะไรตรงนี้กูตายกูตายกูตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบล่ำเกือบล่ำกูเกือบกูเกือบเน่า อ้าวไอ้นี่มีประเด็นไอ้นี่จะเล่นกู เราเข้าไปชาร์จเลยแล้วกันนะครับสี่นาทีแล้วเดี๋ยวไม่ได้ออก เปิดอะไรวะนะ หลับ หลับไหม
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
น่าจะหลับนะครับ
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
อุ้ย หลับก็เคลียร์แล้วกูเนี่ยหลับอื้อหือแม่งเอ้ย ดู replay หน่อยดิ อุ้ยกูกำลังจะออกชิวๆอยู่แล้ว เฮ้ยแม่งมีสองตัวด้วยนะแล้วกูยิงไม่เข้าด้วย เอาเรื่อง กูโดน กูโดนเออาร์ห้าจุด โอเคครับผมก็ <laughs> สรุปผลสรุปวันนี้นะครับ ปืนกล้วยกูยังไม่ได้ยิงเลยนะครับไอ้ โคตรมีม จะมาอัดทำคลิปปืนกล้วยนะแต่กูได้อะไรเนี่ย ปืนกล้วยยังไม่ได้ลั่นเลยเนี่ยเที่ยวเอ้ยเซ็งมาก เมื่อกี้น่าเอาปืนกล้วยซัดหัวมันเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปืนกล้วย อี พี สองมาแน่ครับรอได้ยิงก่อนเออมันได้ยิงแน่แหละ รักเลือดอืม นะก็ติดตามกันต่อไปนะครับก็ช่วงนี้ก็ขาขึ้นจัดเลยเราคนดูคนละพันคนละไอ้ไอ้คนละพันพี่อะไร คนดูคลิปละพันนะเออเกินไปหรือเปล่าพี่ชายพี่แกมาดูอะไรกันวะ ฮะดู ดูกูพั่มไปเรื่อยนะจากกระเทียอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ขอบคุณที่ก็ขอบคุณที่มาดูนะทุกคนนะนะก็ นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมนะชอบในสไตล์การพงการพากย์อะไรอย่างงี้เนาะ สำหรับวันนี้ กูยืนถือมีดสุดยอด